สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง EliteLove วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่ผู้หญิง 90% ต้องเจอ นั่นคือเรื่องเดทที่พังจนขึ้นคาน และที่สำคัญคือ ส่วนใหญ่เราไม่รู้เลยว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ ถ้าคุณเคยรู้สึกว่าทำไมผู้ชายที่เจอมาถึงไม่ซีเรียสทำไมความสัมพันธ์มันไม่ไปไหนทำไมมันมีแต่ของเล่น ไม่มีของจริง วันนี้เราจะมาเปิดเผยความจริงที่หลายคนไม่รู้ และวิธีแก้ไขที่ได้ผลจริง ๆ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆ แบบนี้ ก่อนที่เราจะไปคุยกันว่าต้องทำยังไง เรามาดูกันก่อนว่า ปัญหาหลักๆ ที่เราเจอคืออะไรบ้าง ปัญหาที่ 1 เจอแต่ casual dating หลายคนบอกว่าผู้ชายที่เจอมาไม่ซีเรียส อยากแค่เดทเล่น ๆ ไม่มีใครอยากเอาจริงเอาจัง ถ้าคุณเป็นแบบนี้ยกมือขึ้นมา ปัญหาที่ 2 Ghost หายไปเฉยเลย คุยกันดีๆ แล้วก็หายไป อ่านแล้วไม่ตอบ หรือค่อยๆ เฉยชาจนกระทั่งหายไปเลย เจ็บใจมากเลยใช่ไหมคะ ปัญหาที่ 3 ใช้แค่ตอนสะดวก มีติดต่อตอนเหงา ตอนยังมีคนคุย แต่พอเราต้องการอะไร พอเราอยากให้เขาทำอะไรให้ เขาก็หาข้ออ้าง ปัญหาที่ 4 ไม่ยอมผูกมัด บอกว่ายังไม่พร้อม อยากเป็นเพื่อนก่อน หรือไม่อยากมีแฟนตอนนี้ แต่กลับทำตัวเหมือนแฟนกัน สับสนมากเลย นี่คือสิ่งที่สาวๆ ส่วนใหญ่เจอ และที่สำคัญคือ เราไม่รู้ว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ วันนี้เราจะมาไขข้อสงสัยกัน สาเหตุหลักที่ทำให้เราเจอปัญหาพวกนี้ มันมาจาก 3 เรื่องใหญ่ ๆ ที่เราไม่รู้ตัว สาเหตุที่ 1 เราเข้าใจผิดเรื่อง market value หลายคนคิดว่าการมีหน้าตาดี มีรูปร่างดี แต่งตัวสวย มีเงิน มีการศึกษา คือทุกอย่าง แต่ความจริงแล้วนี่ไม่ใช่สิ่งที่ทำให้ผู้ชายอยากผูกมัดกับเรา ผู้ชายเขามองหาอะไรในผู้หญิงระยะยาว ไม่ใช่แค่ความสวย แต่เป็นเรื่องของ feminine energy การเป็นผู้หญิงที่เขารู้สึกสบายใจ รู้สึกว่าเขาเป็นผู้ชายเมื่ออยู่กับเรา สาเหตุที่ 2 เราให้มากเกินไปตั้งแต่แรก นี่คือข้อผิดพลาดใหญ่ที่สุด เราคิดว่าการแสดงความสนใจ การให้ความสำคัญ การทำดีกับเขาจะทำให้เขารักเรามากขึ้น แต่ความจริงคือมันทำให้เราเสียค่า ผู้ชายจะเอาเราเป็นที่แน่นอน เขาจึงไม่ต้องพยายาม เขาไม่ต้องทำอะไรเพื่อได้เรามา สาเหตุที่ 3 เรายอมรับพฤติกรรมที่ไม่ควรยอมรับ เขาค่องค่าตอบช้า เราก็รอ เขาไม่แน่นอนเรื่องนัด เราก็ยังให้โอกาส เขาไม่ยอมแสดงตัวเป็นแฟนเรา เราก็ยังอยู่ต่อ การที่เรายอมรับพฤติกรรมพวกนี้ มันส่งสัญญาณให้เขารู้ว่า เขาไม่ต้องเปลี่ยน เพราะเราจะยอมรับอยู่แล้ว สาเหตุที่ 4 เราไม่รู้จักเล่นเกม psychology สาวๆ อย่าคิดว่าเกมจิตวิทยาเป็นเรื่องไม่ดี ความสัมพันธ์ที่ดีต้องมีการเล่นเกมจิตวิทยากัน มันเป็นเรื่องธรรมชาติของมนุษย์ ผู้ชายชอบการไล่ตาม ชอบความท้าทาย ถ้าเราทำให้เขารู้สึกว่าได้เราง่ายเกินไป เขาจะเบื่อ
ตอนนี้เรารู้ปัญหาแล้ว มาดูกันว่าเราจะแก้ไขยังไง กลยุทธ์ที่ 1 ยกระดับ Feminine Energy การเป็นผู้หญิงที่น่าหลงใหลมันไม่ใช่แค่เรื่องรูปร่างหน้าตา แต่เป็นเรื่อง energy ที่เราส่งออกไป เรียนรู้การพูดจาอย่างนุ่มนวลไม่ใช่การอ่อนแอ แต่เป็นการแสดงความเป็นผู้หญิง ใส่ใจการแต่งตัวไม่ต้องเซ็กซี่ แต่ต้อง feminine เรียนรู้ศิลปะการฟัง การไม่พูดทับ การให้เขารู้สึกว่าเขาเป็นผู้ชาย กลยุทธ์ที่ 2 เทคนิค High Value Woman High Value Woman คือผู้หญิงที่มีค่าที่ผู้ชายต้องพยายามเพื่อให้ได้มา อย่าตอบข้อความทันที รอสัก 1-2 ชั่วโมงก่อนตอบ มีชีวิตของตัวเอง อย่าทิ้งแผนเดิมเพื่อผู้ชาย ไม่ใช้ชีวิตรอเขาคนเดียว กลยุทธ์ที่ 3 การตั้ง boundaries ที่ชัดเจน boundaries คือเส้นแบ่งระหว่างสิ่งที่เรายอมรับได้กับสิ่งที่เรายอมรับไม่ได้ ตัวอย่างเช่น ถ้าเขาไม่ตอบข้อความเกิน 24 ชั่วโมง เราจะไม่ตอบกลับเมื่อเขาตอบมา ถ้าเขายกเลิกนัดโดยไม่มีเหตุผลสมควร เราจะไม่ให้โอกาสครั้งต่อไป ถ้าเขาไม่ยอมเรียกเราว่าแฟนหลังจากเดทกันมา 2-3 เดือน เราจะตัดสินใจถอนตัว กลยุทธ์ที่ 4 เทคนิค scarcity และ competition ผู้ชายต้องรู้สึกว่าเขาอาจจะเสียเราไป และเขาต้องแข่งขันเพื่อให้ได้เรามา อย่าเอาเขาเป็นตัวเลือกเดียว ให้มี options อื่น ๆ บางครั้งปฏิเสธการเจอกันเพราะมีธุระอื่น แสดงให้เห็นว่าเรามีชีวิตที่สมบูรณ์ มีคนสนใจ กลยุทธ์ที่ 5 การใช้ emotional intelligence เรียนรู้จังหวะของเขา รู้ว่าเมื่อไหร่ควรใกล้ชิด เมื่อไหร่ควรถอยห่าง สังเกตพฤติกรรมของเขา ถ้าเขาเริ่มเซอให้เราเรียดเจือ ถ้าเขาเริ่มห่างเหิน ให้เราห่างเหินกว่า ใช้ mirror technique คือสะท้อนพฤติกรรมของเขากลับไป ในการใช้เทคนิคเหล่านี้มีข้อควรระวังที่สำคัญ ข้อควรระวังที่ 1 อย่าทำเกินไป การเล่นหายตัว การเสพด่วนมันต้องมีขนาด ถ้าทำมากเกินไปเขาจะคิดว่าเราไม่สนใจ ข้อควรระวังที่ 2 อย่าลืมความจริงใจ เทคนิคเหล่านี้ไม่ใช่การหลอกลวง แต่เป็นการปกป้องตัวเอง และการทำให้เขาเห็นคุณค่าของเรา ข้อควรระวังที่ 3 รู้จักถอนตัวในเวลาที่เหมาะสม ถ้าใช้เทคนิคแล้วเขายังไม่เปลี่ยน ไม่ให้ความสำคัญ แสดงว่าเขาไม่ใช่ผู้ชายที่คุณเหมาะสม ข้อควรระวังที่ 4 อย่าเอาความสุขของตัวเองไปเสี่ยง เทคนิคเหล่านี้ต้องทำในขณะที่เรายังมีความสุขกับชีวิตตัวเอง ไม่ใช่ทำเพื่อหวังผลจากเขาคนเดียว
จากที่เราได้คุยกันมาทั้งหมด สิ่งสำคัญที่สุดคือ ข้อ 1 เข้าใจตัวเองให้ดี รู้ว่าเราคือใคร เราอยากได้อะไรจากความสัมพันธ์ และเราจะยอมรับอะไรได้บ้างไม่ได้บ้าง ข้อ 2 ยกระดับตัวเอง ไม่ใช่แค่ภายนอก แต่รวมถึงจิตใจ มีชีวิตที่สมบูรณ์ มีเป้าหมาย มีความสุขกับตัวเอง ข้อ 3 เรียนรู้การเป็น High Value Woman ผู้หญิงที่มีค่าที่ผู้ชายต้องพยายามเพื่อให้ได้มา ไม่ใช่ผู้หญิงที่หาได้ง่าย ๆ ข้อ 4 ตั้ง Standard และ Boundaries รู้ว่าเราจะยอมรับอะไรได้บ้าง และยืนหยัดกับมัน สุดท้ายจำไว้ว่าความสัมพันธ์ที่ดีต้องมาจากคนสองคนที่เลือกกัน ไม่ใช่คนหนึ่งคนไล่ตาม อีกคนหนึ่งคนหนี ถ้าต้องใช้เทคนิคมากมายแล้วเขายังไม่ซีเรียส แสดงว่าเขาไม่ใช่คนที่เหมาะสม เราควรไปหาคนที่เห็นคุณค่าของเรา โดยไม่ต้องบีบบังคับ ข้อแนะนำสุดท้ายคือ เริ่มต้นจากการรักตัวเองให้มากขึ้น สร้างชีวิตที่สมบูรณ์ ไม่พึ่งพาความรักจากใครคนเดียว เรียนรู้การสื่อสารอย่างผู้หญิง แต่มีพลัง ตั้ง standard สูงๆ และอย่าลดมันลงเพื่อใครก็ตาม ถ้ารู้สึกว่าเนื้อหานี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe และแชร์ให้เพื่อนๆ ที่อาจจะต้องการความรู้เหล่านี้ด้วยนะคะ และถ้าอยากให้เราทำคอนเทนต์เรื่องอะไรเพิ่มเติม คอมเมนต์มาบอกได้เลยค่ะ ขอบคุณที่รับฟังนะคะ เจอกันใหม่วิดีโอหน้า